อี พี สอง มาแล้วนะคะสำหรับเรื่อง etf ใครที่อยากลงทุน etf ต่างประเทศแบบซื้อตรงเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ทันสรุปมาฝากกันกับ สาม แอป ที่เอาไว้ใช้ซื้อขาย etf ยอดฮิตนะคะ ตรงนี้ใช้งานง่าย เริ่มต้นด้วยเงินน้อยได้ค่ะ หลังจากที่ทันได้ลงคลิปนี้ไปนะคะ อันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ etf ที่จ่ายเงินปันผลรายเดือน จะตอบโจทย์คนที่ชื่นชอบในการสร้าง Passive Income แล้วก็คัดมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ว่ามี etf ไหนบ้างที่มีประวัติจ่ายเงินปันผลดีๆนะเพื่อนๆสนใจกันเยอะเลยในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงจะแนบลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู แล้วเพื่อนๆก็สอบถามกันมาว่าถ้าสนใจอยากจะลงทุนเนี่ยจะซื้อผ่านแอปไหนดี วันนี้ก็เลยรวบรวมมาให้นะคะ เดี๋ยวจะมีจุดเด่นแต่ละแอปสรุปแบบสั้นๆมาฝากกัน เพื่อนๆจะได้เลือกให้เหมาะกับตัวเองมากที่สุดนะคะ ก่อนที่จะไปฟังฝากช่วยกันกดไลค์แล้วก็ติดตามช่องของทันเอาไว้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ แอปแรกนะคะที่ทันนำมาฝากกันก็คือ webull webull เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันจากบริษัทหลักทรัพย์ webull ประเทศไทยจำกัด เขาเป็นโบรกเกอร์ชั้นนำของสหรัฐอเมริกา และตอนนี้มาเปิดให้บริการที่ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ได้รับใบอนุญาตประกอบธุรกิจหลักทรัพย์จากกระทรวงการคลัง แล้วก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกลต.ที่ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะวิธีการลงทุน etf บนแอป webull นะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับการซื้อขายหุ้นตัวหนึ่งเลยนะคะ webull เนี่ยเขาสามารถซื้อได้ทั้ง etf แล้วก็หุ้นต่างประเทศ ตรงนี้เราเลือกเองได้เลยนะคะ ว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะลงทุน etf ตัวไหนชื่ออะไรก็ทำการบ้านมาก่อน แล้วก็สามารถค้นหาชื่อ etf ตัวนั้นๆ แล้วก็ซื้อได้เลยนะคะ การซื้อก็คือเราเนี่ยฝากเงินบาทเข้าไปในระบบก่อน เสร็จแล้วก็แลกเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐหรือว่า ยู เอส ดี เพื่อใช้ในการซื้อ etf แล้วเวลาขายนะคะ พอกดขายเนี่ยเราก็จะรับเป็นเงิน ยู เอส ดี แล้วเอา ยู เอส ดี เนี่ยแลกกลับมาเป็นเงินบาทเพื่อถอนเข้าบัญชีค่ะสำหรับจุดเด่นของแอปนะคะ ในแง่มุมของ etf นะคะ ก็คือเราสามารถซื้อขาย etf ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีบริการลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นกัน ก็คือมีปัญหาอะไรสามารถติดต่อได้ตลอด รวมถึงมีเครื่องมือสนับสนุนในการเทรดเนี่ยค่อนข้างเยอะ จะช่วยเพิ่มความแม่นยำในการวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็อำนวยความสะดวกในการเทรดได้ดีนะคะ แอป webull เนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นแอปสากล ก็คือให้บริการมากกว่า สิบสาม ประเทศทั่วโลกแล้ว คนส่วนใหญ่ที่ใช้งานกันนะคะสำหรับในประเทศไทยนี้นะคะ feedback ก็ว่าดีกันชอบกันส่วนตัวทันนะคะ ลงทุนหุ้นรายตัวรวมถึง etf รายตัวบางทีทันก็ซื้อกับแอป webull เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็ชื่นชอบใช้งานง่าย สามารถแลกเงิน ยู เอส ดี กับเงินบาทได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้ว rate เนี่ยค่อนข้างดีด้วยนะคะ ค่าคอมต่ำเพียง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และไม่มีค่าคอมขั้นต่ำด้วยนะคะ เริ่มต้นเทรดขั้นต่ำ หนึ่ง ยู เอส ดี หรือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หุ้น ฝากเงินเข้าแอปขั้นต่ำได้ที่ ยี่สิบ บาทค่ะ มาต่อกันที่แอปที่สองนะคะ ก็คือ innovestx อันนี้เป็นแอปพลิเคชันจากบริษัทหลักทรัพย์ innovestx จำกัด ชื่อเดิมก็คือบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จำกัด ซึ่งแน่นอนทุกคนรู้จักชื่อไทยพาณิชย์กันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะคะสำหรับวิธีการลงทุน etf บนแอป innovestx นะคะ ก็จะเหมือนกับการซื้อขายหุ้นเลยเหมือนกันนะคะ ตรงนี้เราเลือกเองได้เลยว่าเราอยากจะลงทุน หรือว่าชอบ etf ตัวไหนเราก็ซื้อตัวนั้นนะคะ โดยเราเพียงฝากเงินบาทเข้าระบบ แล้วก็แลกเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐ ยู เอส ดี เพื่อใช้ในการซื้อ ETF และเวลาขาย etf ต่างประเทศนะคะ เหมือนกันทุกที่นะคะ ก็คือรับเป็นเงิน ยู เอส ดี เพราะว่าเราไปเทรดหรือว่าไปซื้อขายในตลาดต่างประเทศ แล้วพอได้เงิน ยู เอส ดี เสร็จเราก็ค่อยแลกกลับเป็นเงินบาทเข้า wallet ได้เลยค่ะสำหรับจุดเด่นของแอป innovestx นะคะ ก็คือเราสามารถซื้อขายได้ ยี่สิบสาม ประเทศ สามสิบเอ็ด ตลาดทั่วโลก ตามเวลาทำการของแต่ละตลาดเลย รวมถึงแอปนี้มีผลิตภัณฑ์การลงทุนค่อนข้างเยอะ เรียกว่าเป็นแอปที่รวบรวมการลงทุนเอาไว้ที่เดียว ครบจบในแอปเดียวเลยนะคะ ใครที่ชื่นชอบอะไรที่หลากหลาย แล้วก็มัดรวมเอาไว้ อันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ รวมถึงมีข้อมูลที่ช่วยในการประกอบการเทรดเนี่ยค่อนข้างเยอะ เผื่อใครที่ไม่มีเวลาติดตามข่าวสารก็ดูข้อมูลจากแอปได้ ค่าคอมต่ำนะคะจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด ยู เอส ดี ต่อ หนึ่ง หุ้น แต่ว่าเขาจะมีค่าคอมขั้นต่ำด้วยก็คือ สี่จุดเก้าเก้า ยู เอส ดี เริ่มต้นเทรดขั้นต่ำที่ หนึ่ง หุ้น โดยเทรดเป็นเงิน ยู เอส ดี ค่ะ มาต่อกันที่แอปที่ สาม นะคะ นั่นก็คือแอป Dime ทันเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันดี บางคนก็อาจจะฝากเงินเอาไว้ในแอป Dime กันอยู่แล้วนะคะ แอป Dime เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันจากบริษัท เค เค พี Dime ของไทยเอง ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของเกียรตินาคินภัทรที่มีชื่อเสียงทั้งในด้านของธนาคาร และบริษัทหลักทรัพย์ทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วค่ะสำหรับวิธีการลงทุน etf บนแอป Dime นะคะ ก็จะเหมือนกับการซื้อขายหุ้นเลย ตรงนี้เหมือนกันทุกแอป คือเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากจะซื้อ etf ตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นนะคะ แต่ในแอป Dime เนี่ยเพื่อนๆสามารถซื้อเป็นเงินบาทก็ได้ หรือจะซื้อเป็นเงิน ยู เอส ดี ก็ได้ ซึ่งแอป Dime เนี่ยเขาเป็นแอปที่รับฝากเงินทั้งเงินบาทนะคะ จะมีบัญชี Dime Save ที่ให้ดอกเบี้ยสูงเป็นเงินบาทก็มี แล้วก็จะมีบัญชีที่เป็น ยู เอส ดี อยู่แล้วนะคะ เวลาเราขาย etf ก็รับเป็นเงิน ยู เอส ดี เข้าบัญชี Dime เอฟ ซี ดี ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องกลัวยุ่งยาก เพราะว่าเราโอนเงินกันไปมาในระหว่างบัญชี Dime ของเราได้แบบง่ายๆอยู่แล้วค่ะสำหรับจุดเด่นของแอป Dime นะคะ เพื่อนๆสามารถซื้อขาย etf ได้ทั้งในเวลาทำการและนอกเวลาทำการของตลาด มีฟีเจอร์เลือกลงทุนตามกูรูได้ ตรงนี้จะเหมาะสำหรับใครที่คิดไม่ออกบางครั้งไม่มีไอเดีย เราก็สามารถลอกไอเดียของกูรูได้เลยนะคะ ถ้าดูแล้วว่าเหมาะกับเรานะ และในแอปเรียกว่าครบวงจรทั้งการฝากเงินแลกเงินและลงทุน ไม่ว่าจะเป็นเงินบาทหรือว่าเงิน ยู เอส ดี ก็สามารถเอาไว้ในแอปได้หมดค่ะ ฝากเงินในแอป Dime รับดอกเบี้ยสูงด้วยนะคะ ถ้าเป็นเงินบาทเนี่ยดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสำหรับเงินฝาก หนึ่งหมื่น บาทแรก แต่ถ้าเป็นเงิน ยู เอส ดี ในบัญชี เอฟ ซี ดี ดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสำหรับเงินฝาก สามพัน ยู เอส ดี แรกนะคะ ตรงนี้ทันเคยทำคลิปเอาไว้แล้ว แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมัดรวมให้อัปเดตให้อีกทีนะคะ ถ้าใครอยากดูผลิตภัณฑ์ในแอป Dime ยังไงพิมพ์คำว่า Dime เอาไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวจะมีโอกาสจะทำให้อัปเดตให้แบบล่าสุดเลยแบบเข้าใจง่ายๆนะคะ ตรงนี้ดียังไงก็คือถ้าเราไม่ลงทุนเพื่อนๆฝากเงินเอาไว้ก่อน ก็ถือว่ายังดีเพราะดอกเบี้ยเขาสูงนะคะ เราสามารถรอจังหวะได้โดยที่ไม่ต้องเร่งรีบ ค่าคอมต่ำและฟรีค่าคอม หนึ่ง รายการทุกเดือน ส่วนรายการอื่นๆนะคะ ก็เริ่มต้นที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ยู เอส ดี ต่อหุ้น หรือ ศู จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าซื้อขาย เริ่มต้นเทรดขั้นต่ำที่ ห้าสิบ บาท หรือ หนึ่งจุดห้า ยู เอส ดี ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะ ทั้ง สาม แอปที่ทันนำมาฝากกันบอกเลยว่าน่าสนใจทั้ง สาม แอป แต่ละแอปเนี่ยจะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไป เพื่อนๆลองไปใช้งานกัน แล้วชอบแอปไหนใช้งานแอปไหนแล้วรู้สึกว่าดีก็ใช้งานแอปนั้นนะคะ อย่างทันเนี่ยทันมีทั้ง สาม แอปอยู่ในเครื่องเลยใช้งานทั้ง สาม แอป แต่ทั้ง สาม แอปเนี่ยจะใช้ในรายละเอียดที่แตกต่างกันนะคะ บางแอปเนี่ยเราอาจจะเอาไว้ลงทุนกองทุนรวม บางแอปเอาไว้ซื้อ etf รายตัว บางแอปก็เอาไว้เก็บเงินนะคะ เป็นต้นตรงนี้ก็ลองดูกันว่าเราเหมาะกับแบบไหน และเดี๋ยวก่อนที่จะจบคลิปนะคะ ขอขึ้นเป็นภาพรวมเป็นตารางให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะคะ สรุปอีกหนึ่งรอบเราจะได้เห็นภาพกันแบบชัดเจนมากขึ้นค่ะ ต้องบอกว่าทั้ง สาม แอปนะคะ มีจุดเด่นที่ค่อนข้างใกล้เคียงกัน ถ้าพูดถึงในเรื่องของ etf นะคะ ก็คือเริ่มต้นเทรดด้วยเงินน้อยได้ แล้วก็สามารถซื้อขาย etf แบบรายตัวได้ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบแบบค่าธรรมเนียมต่ำเลือก webull และ Dime นะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบลงทุนหลายๆตลาด ก็คืออยากให้การลงทุนของเรารวบรวมเอาไว้ในแอปเดียวครบจบเลยก็เลือก innovestx ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะทันหวังว่าเพื่อนๆจะมีไอเดียเพิ่มเติมในการเลือกลงทุน etf รายตัวว่าเราจะซื้อผ่านแอปไหนนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องรู้ว่าเราจะซื้อ etf ตัวไหนนะคะ เหมือนที่บอก etf เนี่ยมีทั้งจ่ายเงินปันผล และไม่จ่ายเงินปันผลนะคะ มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ etf ตรงนี้เราก็จะต้องเอาเป้าหมายของเราเป็นตัวตั้ง ดูว่าเราอยากจะซื้อแบบไหนจะซื้อกี่ตัวแล้วเงินลงทุนของเราเป็นยังไงนะคะ ซื้อที่เดียวครั้งเดียว หรือว่าค่อยๆ ดี ซี เอ ทยอยซื้อ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญเลือกให้เหมาะสมกับตัวเอง แล้วหลังจากนั้นก็ดูว่าเราจะลงทุนผ่านแอปไหนนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดของทั้ง สาม แอปทันจะแนบลิงก์ใส่เอาไว้ให้ด้านล่างนะคะ วันนี้ไปแล้วหวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจกันแล้วก็มีไอเดียเพิ่มเติมนะคะ และเดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจทันจะสรุป แล้วก็มัดรวมมาฝากกันแบบเข้าใจง่ายๆแบบนี้ ใครอยากดูเรื่องอะไรนะคะ ช่วงนี้มีผลิตภัณฑ์ไหนที่ออกมาแล้วเพื่อนๆรู้สึกว่าน่าสนใจอยากให้ทันทำสรุปเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆนะคะ ก็คอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย